เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าบ้านแม่ย่าอยู่บนเขาแล้วนะคะทุกคนนะคะวันนี้จะพาทุกคนไปทำอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะแต่ก่อนจะถึงบ้านแม่ย่านะคะก่อนจะถึงสวนเราก็ชมบรรยากาศนี่คือเขตหมู่บ้านชุมชนบนภูเขาอยู่ที่อำอ่าน่าจะเปลี่ยนเป็นอำเภอเลยเนาะแต่ก่อนน่าจะขึ้นกับอำเภอแก้งคอนะคะทุกคนจุดนี้นะคะเดี๋ยวนี้น่าจะขึ้นกับอำเภอท่ามะไฟหวานแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่นประกาศเพิ่นเรียกว่าอะไรเพิ่นประกาศเอ่อเมื่อไม่นานนี้แหละค่ะทุกคนเนาะว่าท่ามะไฟหวานขึ้นเป็นอำเภอแล้วนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้นะคะทางนี้จะมุ่งหน้าสู่วัดป่าโซกโตนะคะทุกคนจะมีบรรยากาศแบบนี้ถนนหนทางส่วนใหญ่นะคะอยู่ที่นี่จะเป็นคอนกรีตทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนะคะและก็จะเป็นสวนยางพารานะคะมาแถวนี้บอกเลยอากาศเย็นชุ่มชื่นนะคะทุกคนมีป่าไม้ยูคาแถวนี้นะเพิ่นไปเก็บเห็ดยูคามาขายค่ะทุกคนเห็ดยูคาแล้วก็เห็ดอ่าเพาะนะคะเพิ่นว่าเกิดเยอะมากนะคะตีว่าถ้ามีโอกาสตีอยากไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรนานๆทีขึ้นมาครั้งหนึ่งนะคะอยากได้ทั้งเห็ดอยากได้ทั้งผลไม้นะไม่รู้ว่าผลไม้จะยังหรือเปล่าเนาะเมื่อตอนนั้นตีมาก็จะมีทั้งหมากลิ้นจี่หมากลิ้นจี่จะไม่มีแล้วปีนี้หมากลิ้นจี่ไม่เป็นหมากนะคะนะคะเพิ่นเขียนว่าวัดป่าโซกโตนะคะเป็นวัดใหญ่มากนะคะมีเนื้อที่เพิ่นเรียกว่ามีเนื้อที่หลายไร่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะเพิ่นเขียนว่าวัดป่าโซกโตนะคะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เก็บเห็ดอยู่ข้างในด้วยนะคะทุกคนแต่ตีก็ไม่เคยเข้าไปเก็บหรอกค่ะแต่ว่าเพื่อนก็แนะนำว่าเออสามารถไปเก็บได้เพราะว่าเป็นเขตเพื่อนเรียกว่าอ่าเป็นเขตอะไรที่สามารถให้ผู้คนนะเข้าไปหาอยู่หากินหาของป่าได้นะคะโดยเฉพาะเห็ดนะคะเห็ดนี้มีทั้งเห็ดละโงกเห็ดโอ้หลายเห็ดนะคะเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดหลายๆอย่างนะคะอันนี้ก็คือหนทางที่จะไปเป็นทางลัดนะคะทุกคนตีตีไม่ได้อ้อมนะคะปกติเส้นทางผ่านหมู่บ้านนี้จะเป็นทางคอนกรีตแล้วก็ลาดยางเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้ตีจะมาทางลัดนะคะทุกคนชอบใช้ทางลัดเพราะว่าจะใกล้กว่านะคะถึงแม้จะเป็นถนนดินแดงนะคะทุกคนแต่ว่าการสัญจรก็ยังเป็นเรียกว่าสะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะฝุ่นไม่ไงนะคะทุกคนเพราะว่าฝนตกนะคะ นะคะจะประมาณนี้เนาะถนนหนทางนะคะก็ประมาณวิ่งตามถนนลูกรังหรือว่าทางดินแดงนี้ประมาณสักสอง สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรก็น่าจะถึงอ่าสวนแล้วนะคะทุกคนนะคะเพราะปกตินะคะทุกคนทางอยู่บนภูเขาแต่จะทะละแบบเรียกว่าลัดหรือว่าทะลุหากันได้หลายทางนะคะบ้านแฟนตีก็อยู่ข้างบนนี้นะคะบ้านแฟนหรือว่าแฟนตีเคยอยู่อ่าหมู่บ้านข้างบนนี้นะคะก็จะรู้ทางลัดน้อยลัดใหญ่แหละค่ะทุกคนเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะดูต้นไม้เรียกว่าต้นอายุคานะคะต้นใหญ่ใหญ่นะคะมีแต่ต้นใหญ่ๆบางต้นนะสองสามคนโอบก็มีนะคะและที่สำคัญนะเห็ดยูคาเกิดเยอะมากช่วงฝนแรกเมื่อตะกี้นะคะที่ผ่านมาล่ะค่ะทุกคนเนาะสองสามวันสองสามวันที่ผ่านมานะเห็ดเกิดเยอะมากแต่ว่าวายแล้วนะคะทุกคนฝนไม่ตกมาแล้วนะคะและทีนี้เห็ดก็เริ่มวายเริ่มเริ่มไม่เกิดสักเท่าไหร่แล้วแล้วก็ต้องรอฝนตกอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะนะคะต่อไปก็จะเป็นทางคอนกรีตแต่อีกไม่นานนะคะตีว่ามารอบหน้าตีว่าไม่แน่นะเพิ่นอาจจะลาดคอนกรีตหมดแล้วนะคะทุกคนนะคะก็เริ่มเข้าสู่หมู่บ้านก็จะเป็นทางคอนกรีตทางลาดยางอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะถนนหมู่บ้านขนาดบนภูเขาอยู่ที่เมืองไทยนะคะนะคะตัดผ่านด้วยถนนลาดยางแล้วก็คอนกรีตส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนกรีตนะคะอยู่ข้างบนนะคะถึงแล้วบ้านแม่ย่านะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูผลไม้กันนะคะว่าจะมีอะไรยังอยู่อีกไหมนะคะหาทางเข้ากันก่อนจ้านะคะเจอแล้วนะคะทางเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูผล
สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ตีก็มาอยู่ที่ข้างบนสวนนะคะ ทุกคนสวนบนเขานะคะ จะมาเอาบักไฟบักไฟก็แบบมันเหี่ยวแล้วนะคะ ทุกคนมันแบบมันเริ่มห้วยแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเลยเนาะเดี๋ยวเราเก็บบักไฟกันก่อนนะคะ แล้วค่อยคุยกันค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะค่ำฝนจะตกนะคะอู้ยุงก็เยอะๆนะคะ ทุกคนนี่มัน <laughs> ยุงกัดมันสุกคักมันก็เลยหวานอู้ยุงไหมหลายแท้ฮะ <laughs> ยุงหลายคักอู้มดมีตัวนี้มีมดเยอะๆเยอะว่ามีมดเยอะเยอะนะคะ ทุกคนลูกไม่ดกสักเท่าไหร่นะคะ ก็แต่ละต้นนะคะ แต่ตีขึ้นมาล่าแล้วนะคะ แต่ละปีจะจะมาแต่หัวปีนะคะ ทุกคนมาตั้งแต่หัวเดือนที่แล้วนะคะ หรือว่ากลางเดือนที่แล้วเนาะทุกคนเนาะพูดไป <laughs> พูดกลับไปกลับมา ปกติตีจะขึ้นมาช่วงกลางเดือนที่แล้วนะบักไฟจะเต็มต้นแล้วก็เป็นหมากลูกดกนะคะแต่ปีนี้ตีขึ้นมาล่ามากนะคะแต่ว่าบักไฟหวานหวานนะคะทุกคนแต่ว่ามันมันไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรบักบักไฟมันเหี่ยวแล้วมันหล่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะตีขึ้นมาเจอนะคะก็เลยหมากไม่ค่อยดกสักเท่าไหร่แต่ว่ายังเหลืออยู่ต้นหนึ่งหมากดกดกนะคะทุกคนถือว่าดกก็บ่ถึงอ่าเท่าที่ปีที่ผ่านมาเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวตีให้ดูนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะ มะไฟมะไฟนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะแบบจัดจะเลยเอาไม้แงะเข้าไปให้ดูเลยนะคะ ว้าว ลูกดกมากเลย นะคะ เดี๋ยวให้ดูทางนี้เลยนะคะ ปกติจะเต็มต้นเลยนะคะปีนี้ไม่ดกสักเท่าไหร่นะคะปีนี้ มะไฟมะไฟ นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆลูกเลย ลูกใหญ่น่ากินมากนะคะ นะคะ เต็มต้นเลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นู้นไม่เป็นนะคะ ต้นนู้นก็ไม่เป็นหน่วยนะคะนะ ลิ้นจี่ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะลิ้นจี่ปีนี้ มาไฟกันนะคะ โอ้ข้างบนนี่มีแต่ลูกเล็กเลย ได้ลูกอ้วนๆ อ้วนๆเนี่ย ใครอยากกินทักงานนะคะทุกคน น่ากินมาก ตกใส่หัวเลย พวงนี้อ่ะ โอ้ <laughs> พี่จามอีอย่างนี้เหรอบัดนี้
โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปกินบักไฟกันค่ะ